ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบินโมเดล มีทั้งหมด 25 ลำนะครับ ผมจะเริ่มจากลำนี้ก่อน แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมหากล่องไม่เจอก็เลยเอากล่องอย่างอื่นมาแทนก่อนนะครับ เริ่มจากฝูงบินญี่ปุ่นกันเลย มีนี่สายการบิน ANA นะครับ
รู้สึกว่ามันมีรหัสด้วยครับ
JA 830A นะครับรหัสแปลกมาก รุ่นอะไร
ของรุ่น Boeing 777-200 ER ครับ ต่อไป สายการบิน ANA Dreamliner นะครับ ลายแบบสวยๆหน่อย เพราะมันเป็น Dreamliner นะครับ Boeing 787-8 นะครับ ต่อไป Japan Airlines นะครับ รู้สึกว่าอันนี้เขาไม่เขียนรหัสให้นะครับ Japan Airlines Boeing 777-200 ER นะครับ ต่อไปเราก็มาเริ่มที่ฝูงบินของประเทศไทยกันเลยนะครับ เป็นของสายการบินไทยนะครับ เริ่มจากเครื่องบินการบินไทยลำนี้ก่อนเลยนะครับ Boeing 747-400 นะครับ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Jumbo Jet นะครับ ลายเรือสุพรรณหงส์นะครับ สองลำนี้เหมือนกันนะครับ ยกเว้นลำนี้ที่ไม่ใช่ลายเรือสุพรรณหงส์นะครับ ส่วนลายเรือสุพรรณหงส์เนี้ยจะต้องพึ่งดวงนะครับว่าจะได้ขึ้นไหม ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นนะครับ รับรองว่าน่าจะพึงพอใจกันมากแน่ๆเลยครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองขึ้นนะครับ ต่อไปมาที่ฝูงของ อันนี้เป็นของสายการบิน EVA Air นะครับ หรือที่ไต้หวันเขาเรียกว่า EVA Air นะครับ ตามหลักที่ถูกต้องนะครับ เพราะมันเป็นสายการบินชาติไต้หวันนะครับ ลำนี้เขาไม่มีรหัสมาบอกนะครับ แต่ลำนี้เป็นลำที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับ เป็นเครื่องบิน Airbus A380-800 นะครับ ต่อไป เรามาดูที่ Lion Air กันเลยนะครับ Lion Air ลำนี้ Boeing 737-900 ER นะครับ เป็นเครื่องลำเล็ก มีชั้นเดียวนะครับ ลำนี้รหัส PKLFM นะครับ เป็นสายการบินชาติอินโดนีเซียนะครับ ต่อไป ลำเหมือนเดิมครับ EVA Air นะครับ 747 ต่อไปลำนี้เป็นฝูงบินของไทยเหมือนกันนะครับ สายการบินไทยสมายครับ สายการบินไทยสมายรหัส HSTXA นะครับ ต่อไป ลำนี้จะเป็นของไทยเหมือนกันนะครับ เป็นนกแอร์แบบ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยสั่งมาก่อน นกแอร์ลำนี้ไม่มีชื่อนะครับ รหัส GOXLC นะครับ Boeing 737-800 นะครับ ต่อไปลำนี้นี่ของเวียดนามนะครับ สายการบินชาติของเวียดนาม ที่ ของสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับ รหัส VNA668 นะครับ กล่องอื่นนะครับก็ ที่ผมเอามาแทนเพราะว่ามันทำหายนะครับ แต่ว่ากล่องนี้ไม่ได้ทำหายเพราะเครื่องบินเป็นเครื่องบินที่ ยังดูใหม่อยู่ครับ ต่อไปลำนี้ จะดูคล้ายๆจรวดหน่อยครับ เครื่องบินลายเป๊ปซี่ครับ อันนี้ ผมไม่รู้รุ่นอยู่นะครับ
ใคร
แต่มีรหัส FBTSD นะครับ ใครรู้รุ่นก็คอมเมนต์มาด้วยครับ
เดาถูกนะครับว่ามันขึ้นทางไหน อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ใครเดาถูกผมจะเม้นบอกเลยว่าถูกต้องนะครับ
และในคลิปหน้าผมก็จะ บอกด้วยนะครับโดยการเฉลย และตอบกลับไปในความคิดเห็น ต่อไป อันนี้เป็นรุ่นของแท้เลยนะครับ เครื่องบิน สายการบินไทยนะครับ ของประเทศไทย Airbus A350-900 นะครับ รหัส HSTSB นะครับ ลำนี้มีชื่อด้วยนะครับ ชื่อว่าวิเชียรบุรีนะครับ แต่ดูเหมือนตรง ปลายของหัวนะครับ มันจะมีรอยขูดนิดนึงครับ ถ้าเล่นไม่ระวังก็จะโดนขูดนะครับ ลำนี้เด่นๆเลยนะครับ สายการบินเอมิเรตนะครับ อันนี้เอมิเรตของ Airbus A380 800 นะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ เพราะว่าจะต้องดูรหัสนะครับ รหัส A6EEJ นะครับ ต่อไปลำนี้เด่นๆหน่อยนะครับ อาจจะมีคนงงนิดนึงนะครับว่าเป็นสายการบินอะไร จริงๆอ่ะ มันเป็นเครือข่ายของสายการบินของมันนะครับ มันจะมีบอกอยู่ข้างล่างครับ สายการบินไทยนะครับ สาไลอันการบินไทยนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่า ปีกมันจะแบบโค้งๆหน่อยนะครับ แล้วตรงปลายปีกตรงนั้นจะเป็นสีม่วง มีรูปการบินไทยติดอยู่นะครับ รหัส HSTGW นะครับ ลำนี้เป็นสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ จริงๆผมเรียกผิด อันนี้ต้องเป็นมาเลเซียแอร์เอเชียนะครับ เพราะมันเป็นสายการบินชาติของมาเลเซีย Airbus A320-200 นะครับ รหัส 9MAQH นะครับ 100TH ลายมังกรนะครับ อันนี้สายการบินนี้จะมีที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ลายมังกร แต่อันนี้เป็นของมาเลเซียนะครับ ต่อไปลำนี้ลำสีสันสดใสนะครับ รหัส HSDBY นะครับ นกแอร์ลำนี้ชื่อว่านกเวหานะครับ ป้ายตรงนี้ก็จะมี www.nokair.com นะครับ โทรได้ที่ 1318 นะครับ
ผมขออนุญาตนะครับ คือผมจะบอกว่าถ้าใครดูคลิปนี้ไม่จบ ผมก็ไม่ได้ดู Serprize ตอนท้ายคลิปนะครับ
อันนี้เป็นเครื่อง KLM นะครับ KLM ลำนี้นะครับ 747-400 อ่ะ ลำนี้ผมมีข้อคำถามนะครับ KLM ลำนี้ชื่อเต็มว่าอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คำถามที่2นี่ครับ รหัส PHBFU อันด้านขวาเนี่ยครับ จะเป็นธงของเนเธอร์แลนด์ แต่อันด้านซ้ายอ่ะผมไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบกลับเองนะครับ ว่าขอบคุณสำหรับคำตอบ ต่อไปลำนี้ Asia X Airbus A340-600 นะครับ ลำนี้เป็นของมาเลเซียครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีรอยขูด แล้วก็ตรงหัวก็ขูดนิดนึงนะครับ ลำนี้รหัสมันมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ใครสังเกตได้นะครับ ก็ทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบกลับไปเองนะครับ ต่อไป เหมือนเดิมนะครับ อีว่าแอร์ ผมซื้อมา2ลำนะครับ ลำนี้ EVA Air A380 เหมือนเดิม ต่อไปอันนี้สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ สิงคโปร์แอร์ไลน์ A380 นะครับ รหัสมันกลมกลืนกับสีมากนะครับ ผมมองไม่เห็นใครมองเห็นก็บอกด้วยนะครับ หรือไม่ใครที่เคยซื้อไปแล้วรู้ว่ารหัสอะไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ต่อไปบางกอกแอร์เวย์นะครับ ลายสวยๆเลย นี้จะเป็นหางเสือนะครับ Airbus A320-200 นะครับ รหัส HSPGW นะครับ แต่ว่าปีกตรงนี้มันหักไป เนื่องจากในวันที่เขาทดลองเรื่องวัสดุนะครับ มีคนเผลอปัดเครื่องบินตกนะครับ มันก็เลยหักไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับต่อไปการบินไทยลำนี้ อันนี้รู้สึกว่าเป็นบิ๊กบึ้มของไทยเรานะครับ HSTQB รหัสนะครับ Boeing 787-8 นะครับลำต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ มีล้อ Boeing 747-400 นะครับ รหัส HSTTJ นะครับ รหัสเหมือนกับเรือสุพรรณหงส์เลยครับ ลายเรือสุพรรณหงส์ ลำนี้มีชื่อนะครับ แต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ ใครอ่านออกก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเครื่องบินลำนี้ชื่อว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆต่อไป นี่ครับ ลำนี้หนักมากเลยครับ ลำก็ใหญ่หน่อยนะครับ สายการบิน Airbus นะครับ A350 นะครับ วิลำนี้มันของแท้นะครับ ลำนี้มัน หนักมากเลยครับ เพราะว่ามันผลิตเป็นของแท้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมีอะไร Serprize นะครับ เครื่องบินลำใหม่ของผมนะครับ
United Airlines รีวิวเลยครับ
ลำนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อตอนเที่ยงนะครับ เมื่อตอนเที่ยงไปรษณีย์มาส่ง นะครับ อันเนี้ย เพิ่งซื้อมาใหม่ แต่ว่าเคยแกะกล่องไปแล้วนะครับ ลำมันจะเล็กกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันมาดูเลย รายละเอียดก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ใครอ่านรายละเอียดได้นะครับ สามารถคอมเมนต์และอธิบายผมได้นะครับ
ตรงนี้มันมีรอยเพราะผมแกะไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะรีวิวด้วย ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าแกะยังไงนะครับ ผมก็เลยแกะอย่างนี้ไปก่อน แต่ว่า ผมว่าพอแกะไปนิดนึงแล้วก็ มันผิดวิธีนะครับ ที่จริงมันต้องแกะตรงนี้นะครับ
ต้องรีบแกะหน่อยเดี๋ยว
รู้สึกว่าเปิดมานะครับ พลาสติกมันจะ
เนี่ย 1,000 บาทเลยนะครับจิ๋วจี๊ดตัวนี้ 1,000 บาท มีล้อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู แต่ล้อหน้านี้มันหมุนไม่ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย